สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม้ชาโคนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นนะคะ ปีใหม่เลยนะคะแม่หมอก็จะมาทำคลิปในหัวข้อจักรวาลมีข้อความส่งถึงคุณนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ท่านที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความสุขนะคะ เอ่อ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ปีใหม่ปีนี้แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ขออนุญาตครูโคจารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ จักรวาลมีข้อความอะไรถึงคุณคะแม่หมอมองว่าตอนนี้ตัวคุณนะคะ มีความสุขเนาะ คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองได้ดีนะคะ คือไพ่นี้เลยเนาะ Queen of Cup คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองได้ดี คุณมีสัญชาตญาณที่ดี คุณมีความเมตตาต่อตัวเอง ต่อผู้อื่น เข้าใจตัวเองนะคะ แล้วคุณมีความรัก ใช้ความรักนำทางอะเนาะ เออ ตัวคุณเองเนี่ยมีเซนส์สัมผัสที่ดี เออ อย่างที่บอกอะค่ะ คุณเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นได้ดีนะคะ คุณเติมพลังให้ตัวเองได้ พลังงานคุณดี คุณมีพลังงานของผู้ให้ แล้วก็คุณมีการเชื่อมต่อจากกับจักรวาลได้นะคะ เออ ตอนนี้พลังงานคุณดีเนาะ ก็หมอไพ่เขาก็เหมือนมาอธิบายว่า เออ คุณน่ะมีการเชื่อมต่อกับตัวของตัวตนของคุณภายในได้อะค่ะ คุณมีการเชื่อมต่อ มีการเหมือน สื่อสารกับคุณตัวคุณเองข้างในได้อะค่ะนะคะ แล้วก็เหมือนมีการสื่อสารกัน ตัวคุณเองมีการเชื่อมต่อกับเบื้องบนได้ด้วย ท่านจักรวาลนะมีการ เอ่อ ส่ง สารส่งข้อมูลให้กับคุณด้วยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีการขยับขยายเติบโต ในการปฏิบัติของคุณ เอ่อ การปฏิบัติหรือทางทางด้านจิตวิญญาณของคุณน่ะมีการขยับขยายเติบโตนะคะ เอ่อ แม่หมอมองว่าที่ผ่านมานะคะ คุณ ได้ ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะเนาะ เพราะคุณได้สิบดาบนะ คุณได้มีการผ่านประสบการณ์เจออะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายเนาะ แล้วก็มีไพ่ห้าเหรียญด้วยนะคะ ทำให้ เอ่อ คุณเนี่ยได้เปลี่ยนมุมมอง มองสิ่งต่างๆจากสิ่งที่คุณเจอมาค่ะ ทำให้คุณได้มีการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองใหม่อะค่ะ คุณยอมรับ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ปล่อยวาง นะคะ คุณยอมรับ คุณปล่อยวาง แล้วคุณตัวคุณเองเนี่ยได้มีการคิดทบทวน ทำให้คุณเข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ แล้วก็คุณก็เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น ทำให้คุณเนี่ยตระหนัก ตระหนักรู้ เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วก็คุณได้มีการ อยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ ก็คือมีการคิดพิจารณาทบทวน นะคะ คุณปล่อยวาง คุณยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณ มองสิ่งดีๆที่คุณมีอะค่ะ อย่างไพ่นี่ก็คือหนึ่งเหรียญหลุดลงมาใช่ไหมคะ อยู่ที่กิ่งไม้ แต่คุณเนี่ยมีอีกสี่เหรียญ ก็คือ คุณมองสิ่งดีๆที่คุณมีอะค่ะ คือคุณได้มีการปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่ๆจาก ปัญหา อุปสรรคที่คุณเจอ จากความรู้สึกใหม่ๆ ทำให้คุณยอมรับ คุณปล่อยวาง แล้วคุณก็ยอมรับ มอง สิ่งที่คุณมี นะคะ มองสิ่งที่คุณมี แล้วก็ มีความสุขกับสิ่งที่คุณมี ทำให้คุณเนี่ย ตื่นรู้และคุณเข้าใจ ตระหนักรู้เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ที่เขาเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนาะ และอย่างที่บอกอะค่ะ พอคุณเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง แล้วคุณมีการเชื่อมต่อได้เนี่ยค่ะ ทำให้คุณเนี่ยเป็น ราชินีถ้วยอะค่ะ ที่ มีพลังของ ใช้พลังของความรักนำทาง ความเข้าใจ มีความสุข มีพลังงานที่ดี อย่างที่เราบอกไปตอนแรกอะค่ะ แล้วคุณยังเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นได้ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่จักรวาลจะบอกกับคุณนะคะ แล้วจักรวาล ต้องบางต้องการบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมไหมคะ อืม มาดูว่า มาดูกันนะคะว่าจักรวาลต้องการจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมไหมคะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะ จักรวาลมีอะไรต้องการจะบอก อืม เป็นไปในทิศทางที่คุณจะได้รับชัยชนะ นะคะแม่หมอมองว่าปีนี้จะเป็นปีของคุณนะ วันที่หนึ่งเริ่มต้นเนี่ย จักรวาลบอกว่าคุณจะได้รับชัยชนะนะ ไพ่นะคะบอกว่า โชคชะตาของคุณเปลี่ยนเนาะ ตาที่สามของคุณมีการเปิดนะคะ คุณจะมีการเชื่อมต่อ กับ จักรวาลหรือ Higher Self ของคุณเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์มีสัมผัสที่ดีนะคะ เอ่อ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ แล้วก็ คุณเข้าสู่โลกใหม่อะค่ะ เออแม่หมอจะบอกว่าถ้าไพ่นี้ The Wheel of Fortune กับไพ่ The World ขึ้นพร้อมกันเนี่ย คุณเหมือนจะมี ความโชคดี ในเรื่องการเงิน นะ เออ แม่หมอมองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย นะคะ น่าจะ ปีนี้ ปีนี้อะค่ะ น่าจะเป็นปีทองของคุณ เออ งานที่คุณทำนะคะ สิ่งที่คุณทำน่าจะให้ ให้รายได้นะคะ ให้โชคให้ให้รายได้กับคุณนะคะ แม่หมอไม่ได้มองถึงการเสี่ยงโชคเนาะ แม่หมอมองถึงงานที่คุณทำอะค่ะ ก็อาจจะมีการ รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ มีคน ถ้าเป็นงานออนไลน์เนี่ยแม่หมอมองว่าจะเติบโตแล้วก็มีรายได้เข้ามานะคะ แล้วก็ คุณนะคะไพ่ The Empress เนี่ยก็ออกมาบอกอีกว่า ไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีอะเนาะ เป็นไพ่ของคนที่มีพลังแห่งความเมตตาเป็น เป็นพลังงานของแม่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไพ่ใบนี้จะอันดับหนึ่ง แล้วไพ่ Queen of Cups เนี่ย จะเป็นอันดับสองนะ เพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยเป็นไพ่ดีของ Major Arcana เลยเนาะ ถ้าถามเรื่องงานแล้วขึ้นไพ่นี้ก็คือจะประสบความสำเร็จ ถ้าถามเรื่องเงินก็เหมือนกัน จะมีความมั่นคงบางครั้งเป็น ความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย งานที่คุณทำหรือการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของคุณเนี่ย จะเหมือน คุณจะในปีนี้อะค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็จะอยู่ในจุดที่ เป็นผู้นำได้สร้างผลงานอะไร บางอย่างขึ้นมาค่ะ ที่เป็นพลังงานของ ความเมตตาที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข เป็น ความรักแบบไร้เงื่อนไขอะไรทำนองนั้นนะคะ เนี่ยหมอมองว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะ สถานการณ์คุณจะเป็นยังไงเนาะ แต่แม่หมอจะบอกว่าปีเนี้ย จะเป็นปีทองของคุณเนาะ เพราะว่าคุณเนี่ย เออน่าจะเชื่อมต่อได้ชัดเจนขึ้น จากไพ่ชุดแรกและไพ่ชุดที่สองเนาะ ออกมาเนี่ยค่ะ เออ ตาที่สามของคุณเปิดมากขึ้นนะคะ คุณจะเจอ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ คุณจะเหมือนได้เห็นหลายๆสิ่งหลายอย่าง แล้วคุณสามารถเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มีการเชื่อมต่อกันได้แล้ว ในปีนี้ถ้าคุณปฏิบัติต่อไปเนาะ คุณ คุณได้รับชัยชนะเนี่ย ไพ่ออกมาบอกค่ะว่าคุณได้รับชัยชนะ แล้วก็มีการเฉลิมฉลอง คุณน่าจะเป็นปีทองของคุณในปีนี้เนาะ น่าจะเป็นปีที่คุณได้ ค้นพบอะไรหลายๆอย่าง แม่หมอมองว่าตัวคุณน่าจะเป็นคนที่มีของเก่าของเดิม สามารถสื่อสารกับ Higher Self จักรวาลได้ด้วยเนาะ เป็นผู้ ที่เหมือนเชื่อมต่อ เป็นสะพาน ความหมายคือเป็นเหมือน คนที่มา เออเหมือน มาแบ่งปันอะไรบางอย่างค่ะ จากความรู้ที่คุณได้รับการถ่ายทอดมาในไพ่ชุดแรกอะเนาะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นของคุณเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในเรื่อง ในเรื่องห้าดาบ เดี๋ยวนี้เราหมอขอเปิดไพ่เพิ่มนะ แต่ไพ่ขึ้นมาว่าคุณอาจจะได้รับชัยชนะ ไม่ว่าคุณจะเคยมีการต่อสู้ขัดแย้ง ทั้งงานเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องเพื่อนร่วมงาน เรื่องญาติพี่น้อง เรื่อง อะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ แต่คุณจะได้รับชัยชนะ จะเคลียร์ชำระล้างเห็นไหมคะ เข้าสู่โลกใหม่แล้วค่ะ สิ่งนี้เหมือน สิบดาบของคุณก็เหมือนกันเห็นไหมคะ ที่คุณผ่านมาสิบดาบก็คือแม็กซ์สุดแม่หมอมองว่าจบแล้วอะค่ะ ปัญหาของคุณ แต่ลอง ลองเปิดนะ ลองเปิดเพิ่มดูนะว่าเป็นยังไง เออความรู้สึก นะเปิดเพิ่มนะ ความรู้สึกว่าโดนทำร้ายจิตใจนะสามดาวอ่ะเป็นไงต่อค่ะ อ๋อเหมือนก็จบแล้วอะค่ะ คุณจะได้รับการเยียวยา ฟื้นฟูเยียวยานะคะ รักษานะคะ แล้วตัวคุณก็จะเหมือนจิตวิญญาณคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อคุณตัวคุณเองมีครูครูอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ดูแลคุณอยู่ แล้วคุณก็มีคนเชื่อมั่นในการทำความดี หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เหมือนจะมีการสื่อสาร สิ่งต่างๆนะคะ มาให้กับ มาเหมือนประสบการณ์ที่คุณเจอเนาะนะคะ มากับ มาแบ่งปันคนที่เขาต้องการ อย่างเงี้ยค่ะ บน คือประสบการณ์ที่คุณมีอ่ะต้องบอกว่าค่อนข้างจะเยอะเนาะสิบดาบอะค่ะ คุณสามารถเอาสิ่งนั้นมาแบ่งปันกับคนอื่นได้นะคะ เป็นผู้ให้นะ แล้วก็รีเบิร์ตอ่า นั่นก็โอเคอะก็คือจบแล้วนะ ปัญหาที่คุณเจอนะคะ ปีนี้จะเป็นปีของคุณ คุณเข้าสู่พลังงานใหม่ คุณจะได้รับชัยชนะค่ะ ทั้งทางโลกและ ทางโลกความหมายของแม่หมอก็คืองานเงิน <laughs> นะคะ สองใบนี้ขึ้นพร้อมกันก็คือจะ ได้รับการเงินโชคลาภ เอาไม่พูดโชคลาภดีกว่า มันจะดูไปในทางที่แบบ เอ่อ ทางด้าน ที่จะต้องมีการเสี่ยงอะไรเงี้ย แต่แม่หมอจะบอกว่าสิ่ง งานเงิน หลายๆอย่างของคุณอาจจะเติบโต โชคชะตาเปลี่ยนแล้ว แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ในงานทางด้านจิตวิญญาณของคุณจะมีการเฉลิมฉลองเนี่ยค่ะ ความสำเร็จ abundance นะคะ ให้คุณเชื่อใน ใน เชื่อในเสียงภายในของคุณเองอะค่ะ เพราะคุณเชื่อมต่อได้แล้วนะ เพราะนั้นเป็นไพ่ที่ดีอะ ปีนี้เป็นปีของคุณค่ะ คุณจะได้รับชัยชนะเนาะ แล้วตัวคุณเองเป็นคนมีความเมตตาเนี่ย สองใบขึ้นมา เป็นพลังงานของ พลังงานของผู้ให้อะค่ะ เป็นความรักแบบไร้เงื่อนไข แล้วก็ตัวคุณเองยังมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยนะ สองใบนี้ก็คือจิตวิญญาณคุณได้มีการ rebirth ตัวตนเดิมปัญหาทุกอย่างทุกสิ่งจบนะ ได้รับการเคลียร์ชำระล้างแล้วคุณได้เริ่มต้นใหม่ เข้าสู่โลกใหม่ ชีวิตใหม่ มีความครบพร้อม ทุกด้าน และจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ได้เฉลิมฉลอง โอ้ ไพ่ดีมากนะคะ แม่หมอมองว่าปีนี้จะเป็นปีของคุณนะคะ ก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะ สิ่งที่จักรวาลต้องการจะบอกกับคุณคือสิ่งนี้ค่ะนะคะ แม่หมอก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ